สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPaluckStudio ครับผม วันนี้จะมารีวิวกองทัพของ League of Votann 2,000 แต้ม คลิปนี้ครับได้รับการสนับสนุนจากร้าน Legendary War Game นะครับ ร้าน War Game ชั้นนำระดับประเทศที่บางใหญ่นะฮะ ลองไปดูกันได้ ผมก็ ไปที่ร้านนี้แล้วก็โดนไปเยอะครับ ที่ร้านคนเล่นเยอะมากครับผม อยากหาเพื่อนเล่นอยากนัดใครไฟไปที่ Legendary War Game ได้เลยครับ อ่ะ เข้าเรื่องครับผมวันนี้เป็นเรื่องของ League of Votann นะครับ 2,000 แต้ม เมื่อก่อน ก่อนหน้าจะมีการปรับแต้มเนี่ย Votann อยู่ใน tier ที่เรียกว่าไม่มีใครเอาไปแข่ง แต้มแพง damage น้อย ไม่คุ้ม คือก่อนหน้าที่จะมีการปรับแต้มและปรับกฎนะครับ Votann เป็นทัพที่เรียกว่าถูกลืมอยู่ท้ายตารางเลย แล้วมันทำไมถึงเก่งขึ้นมาล่ะสองข้อครับผม เริ่มเกมมาครับ Votann ปรับใหม่คือถ้าเกม 2,000 แต้ม คุณเลือกวาง Judgment Token 2 เม็ด ใส่ศัตรูได้ 4 ตัว 4 unit เก่งขนาดไหน เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณยิงไอ unit พวกนั้นนะครับ คุณจะได้บวก1 to hit และบวก1 to wound ทุก unit แปลว่า เฮ้ยเขามีแบบ ตัวโหดว่ะ หลายตัวเลยแต่ไอ้สี่ตัวนี้อันตรายคุณก็วางเม็ด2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 เม็ดครับผม เวลาคุณยิงเข้าไปฮะ ใครก็ตามยิง unit ไหนก็ตามยิงเข้าไปครับ บวก1 to hit และบวก1 to wound นะผม โอเคจบปิ้ง Army Rule เก่งขึ้นมากๆผมเก่งขึ้นแบบผิดหูผิดตาดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยว่า Votann เนี่ยมันถึงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น แล้วข้อที่ 2 ครับ แต้มมันถูกลงมาก ทำให้หลาย unit เนี่ยมันเก่งจัดๆครับผม คือ ถ้าเกิดว่าแต้มมันน้อยแล้วมันทำผลงานได้ดี เช่นถึกมาก ยิงแรงมาก หรือขนส่งคนได้ดีเนี่ย มันคือข้อดีครับผม และ Votann เนี่ยโดนปรับแต้มปุ๊บเก่งทันทีครับ มา ทัพนี้ครับผมเลือกมาเพราะว่าผมชอบรถขนส่งของมันนะทัพนี้ใช้รถขนส่ง Hekaton Land Fortress ครับ 3 คัน ว้าว อันนี้คือชอบครับ ผมเป็นคนชอบพวกรถถังอยู่แล้ว และใช้ Sanguitor ครับ Missile Launcher 3 คันครับผม แต้มรวมครับทั้งหมด 2,000 แต้มพอดีเป๊ะนะฮะ เดี๋ยวเราไปพูดถึงรถทีหลัง ขอพูดถึงเรื่องตัว character ก่อน character ครับใช้เป็นตัวนี้ฮะปึ๊บ โบรก โบกเคลียร์เอาเป็นว่าเรียก Iron Master แล้วกันนะฮะ ตัวนี้ ทำอะไรได้ 65 แต้มครับ เมื่อมัน lead unit ใดก็ตามอยู่ครับ unit นั้นที่มัน lead เนี่ย บวก1 to hit roll ซึ่งมันเอาไป lead ตัวนี้ Thunderkin ครับ 6 ตัว ปกติ Thunderkin เนี่ย มันยิงที่ 4 บวกครับผม พอได้บวกจากอีตา Iron Master เนี่ย มันยิง Graviton Blast Cannon ที่ 3 บวก แล้วมันทอย D6 ครับ สมมติว่าคุณ 6 ตัวเนี่ยอ่ะง่ายๆเลย 6 3 18 นัดครับผม 18 นัด to hit 3 บวก strength 5 AP -2 ปืนของ Votann ครับ จุดเด่นคือ AP ลบค่อนข้างสูงครับผม และ damage 2ด้วย ดังนั้น ไอเนี่ยฮะ Iron Master เนี่ย lead ตัวนี้ Thunderkyn 6 ตัว ถ้าดูจาก list จะเห็นอยู่ว่านี่ Thunderkyn ครับ มันจะมีอยู่ 6 ตัวที่ใส่ Graviton Blast Cannon นะ6ตัว ใส่เข้าไปเลยครับ ให้เอาตัวนี้ lead แล้วก็ยัดพวกนี้ครับไว้ในรถคันนี้ Hekaton Land Fortress ครับผม ทำไมต้องยัดเข้ารถขนส่งด้วยล่ะ พวก Votann ครับ มันอึด มันยิงแรงแต่ว่ามันเดินใกล้ครับผม 5 นิ้ว แต่พอคุณยัดมันเข้าไปใน Hekaton Land Fortress ปุ๊บเนี่ย มันเดิน 10 นิ้ว และที่สำคัญคือ มันมีสิ่งที่เรียกว่า Fire Support ครับ ทำอะไรได้ อ่ะ เข้ารถเลยแล้วกัน หรือจะ Shooting Phase ครับผม เมื่อโมเดลนี้ทำการช็อตก็คือยิงใส่ศัตรูเนี่ย เลือกศัตรูที่เป็นยิงไปครับ จากนั้นจนจบ phase ครับผม เมื่อเพื่อนเราที่ปล่อยจากรถลงมา ยิงศัตรูตัวนั้นครับ เราสามารถ reroll wound roll ได้ ฟังดูโหดร้ายดีไหมผมอธิบายให้ฟังงี้ คุณใส่นี่เป็น leader คุณใส่นี่6ตัว แล้วคุณก็เอาใส่รถคันนี้ไว้ จากนั้นคุณวิ่งเลยวืด10 นิ้วครับผม อ่ะศัตรูในระยะ 18 นิ้วจากไอ้ปืนของไอ้นี่แหละ Disembark ลงมาครับ จากนั้นครับ เอาไอ้คันนี้ยิงก่อนนะ ยิงชี้เป้าให้เพื่อนก่อน ถ้ายิงโดนปุ๊บ ไอ้ตัวนี้ยิงไปครับ ผลที่ได้คือ 6 ตัว D6 ก็ตีว่า 18 นัดเบาๆ to hit ที่ 3 บวก strength 5 ที่ reroll wound roll ได้ แล้วถ้าเกิดศัตรูเนี่ย มันโดนวางเม็ด ไอ้ judgment token 2 เม็ดตอนต้นเกม อย่าลืมนะครับว่ามันบวก1 to wound ด้วย แปลว่าต่อให้คุณยิงที่ 5 บวก คุณบวก1เหลือ 4 บวก แล้วคุณ reroll ได้ โอกาสเข้าโคตรสูงครับผม และอย่าลืมว่ามันเป็น anti vehicle 2 บวกครับ แปลว่าอะไร แปลว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ย ถ้ายิงรถถังครับผม 5 บวกไอ้ strength 5ไม่ใช่ปัญหาผมยิงพวกรถถังเนี่ย ขอ 2 บวกเข้าเลย โคตรเก่ง แล้วอย่าลืมว่าคุณบวก1 to wound roll ถูกป่ะ คือทอยไงก็เกิน2บวกอะ่ะ แล้วถ้าเกิดคุณกลัวคุณไม่ฮิต คุณอย่าลืมว่าคุณได้เรื่องของบวก1ฮิตจากอิตานี่มาด้วยฮะ combo มันเข้าใจง่ายมากเลย สรุปคือยิงรถก็แรงยิงคนก็แรงครับ เพราะว่าอีกนิดนึง ไม่จบตรงนี้ Thunderkyn เนี่ย ปืนมันมี blast ด้วย แปลว่าถ้าเกิดมันยิงคนมันได้ blast จำนวนกระสุนเยอะขึ้น แล้ว strength 5คุณ strength 5แล้วยิงเป็น blast อะแล้วบวก1 to wound ถ้าเกิดได้ judgment token ด้วยอะโอ้โห AP -2 damage 2นี่คือแบบ Space Marine ก็แตกครับผมบอกเลยดังนั้นเนี่ย ใช้งานง่ายมากครับผม ถ้าเกิดแบบเล่นเกมพันแต้มสมมุตินะ คุณก็เอา Hekaton Land Fortress เนี่ย ขนในพวกนี้ไป ไอ้นี่1ตัวหัวหน้าแล้วก็ลูกน้องครับ 6 ตัว ใช้กี่แต้ม สมมุติว่าพันแต้มนะ225บวก85เป็น310แต้ม เอ้ย310แต้ม แล้วนี่6ตัวครับ150แต้ม460แต้มอะคุณ เกิดเล่น คุณเกือบจะเล่นพันแต้มได้แล้วแค่ใส่พวกนี้ไปอะ โคตรเก่งครับผมบอกเลยอันนี้ ชุดแรกนะอ่ะชุดแรกก่อน ถัดมาครับ ไอ Iron Master เนี่ย มันสามารถ heal เพื่อนที่เป็น vehicle ได้ ก็คือถ้ารถถังคุณบาดเจ็บคุณ heal ได้เท่านั้นไม่พอผมถ้าเกิดว่าเพื่อนคุณเป็นไอ้เจ้า Exoframe เนี่ย เห็นไหม Exoframe เนี่ย คุณสามารถ heal เพื่อนได้ด้วย คือแบบฮะ ไอ้พวกนี้ heal ได้ด้วยเหรอ heal ได้ครับผม3 D 3 wound เรียกได้ว่าตัวนี้คือแกนหลักครับ เน้นเอาไว้ support เน้น heal เพื่อน ครบเครื่องครับ แค่นี้เองบอกง่ายๆเลยแล้วกัน ซึ่ง ระยะการฮิวสั้นหน่อยนะครับ 3 นิ้ว แต่ถ้าเกิดว่าไอเนี่ยลูกน้องมันยังไม่ตาย มีลูกน้องคอยเป็นลูกมืออยู่เนี่ย จากเดิมที่ heal ที่ D3 wound ก็ heal ที่3 wound ไปเลยครับ อย่างดี heal ง่าย heal สบายครับผมวันนี้ แล้วก็ลืมบอกไป เราใส่เป็น Grim Demeanor นะฮะ Enchantment ใส่ทำไม ข้อแรกครับผม คุณสามารถ reroll Battle Shock Test ของ unit นี้ได้ ก็คือถ้าเกิดใส่ให้ Iron Master ไอ้ Thunderkin 6 ตัวเนี่ย ทั้งกองนะฮะ reroll Battle Shock Test ได้ และเราจะไม่สนใจการ ignore หรือ modifier ของศัตรูนะฮะ เช่น ถ้าเขาจะ ignore แบบ เฮ้ย -1 test Battle Shock เนี่ยไม่ได้ครับผม -1 to hit เราไม่ได้ครับ เพราะว่าเรามีไอ้นี่กันอยู่ ค่อนข้างดีครับ เดี๋ยวนะ and model in the unit can ignore test อ๋อ นั่นแหละครับ มันก็กันได้หมด ถ้าตัวนี้ผิดขออภัยด้วยนะ น่าจะกันได้ทุกอย่างที่ ignore any or all modifier to their characteristic and or any roll or test made for them ก็คือทุกอย่างที่มันบังคับให้เราลดลงมาครับ ลดไม่ได้ ค่อนข้างจัดเต็มค่อนข้างดีครับผม combo นี้ ง่ายๆเลยครับ อ่ะ จบไปครับกองแรก ถัดมาครับผมเราใส่อะไรเพิ่มอีก Grimnir 2กองก็คือตัวพ่อมดนี้ กิมเนียคือตัวนี้ปึ๊บนี่กิมเนียทำอะไรได้ครับผม ถ้าเกิดว่ามัน leader ให้กับตัวของ ตัวนี้ Hearthkyn Warrior เนี่ย พวกนี้ครับ toughness +1จาก toughness 5เป็น 6 ถึกขึ้นมันบาน แล้วถ้าเกิดว่า กองทัพของเราที่ไอเนี่ย lead อยู่เนี่ย ไอตัวพ่อมดเนี่ย lead อยู่ test เป็น shock test แล้วไม่ผ่านครับผม คุณใช้ ability ได้ เมื่อใช้เสร็จปุ๊บครับ จะถือว่า unit นั้นเนี่ยไม่ติด Battle Shock test ก็คือไม่ติด Battle Shock นั่นเอง แต่ใช้ได้ครั้งเดียวต่อเกมนะ ข้อดี lead อีตา Hearthkyn Warrior เนี่ย แล้วมันถึกขึ้นครับผม ซึ่ง Hearthkyn Warrior เนี่ย มัน toughness สูงจริง แต่มันไม่ได้ save เก่งนะ save 4บวก แล้วก็ เลือดแค่1ครับผมดังนั้นก็ถือว่าเปราะบางอยู่ แต่คุณดูแต้มดิ Hearthkyn Warrior ครับ10ตัว2 200 210แต้ม เราใส่2กองนะฮะ เป็นเหตุที่ทำไมเราถึงต้องใส่ กิมเนียมา2ตัวเพราะเอามา lead 2กอง อ่ะแล้วทำอะไรต่อครับผมตรงนี้ Hearthkyn Warrior ครับทำอะไรได้ มันเป็นตัวยึดจุดที่ดี เพราะว่าเมื่อมันยึดจุดแล้วมันเดินจากไปครับ จุดนั้นเป็นของเราต่อไป ก็คือเหมือนกับพวกแบบ Intercessor ครับ ยึดจุดแล้วเดินไปไหนมาไหนได้ อาวุธที่ใส่ครับผมใส่เป็น Ion Blaster คืออันนี้ 18 นิ้ว 1 นัด To hit 4บวก Strength 5 ปืน Strength 5 AP -2 damage 1คือ AP -2ที่ Strength 5เนี่ยฮะมันค่อนข้างดีเลยนะ <laughs> ดีมาก ๆ เลยอะยิ่งถ้าเกิดยิงเป้าที่เราวาง Judgment Token ไว้เนี่ย โอกาสเข้าค่อนข้างสูงครับผม ใส่ High Rifle กับ High Cannon ด้วย High Cannon คือนี้ฮะปึ๊บ24 นิ้ว ยิง 6 นัด ไรเฟิลยิง 3 นัดครับผม ต่างกันนิดหน่อยคือถ้าเป็น cannon เนี่ย ได้ heavy ได้ sustain hit 1แต่ความแม่น 5 บวก ถ้าเป็นไรเฟิลเนี่ยครับ ได้ rapid fire 3มันจะดีต่อเมื่อเข้าไปใกล้ๆยิง 3 นัด แต่ว่าความแม่น 4 บวกนะฮะ ก็แล้วแต่ชอบ แต่ใส่ก็ใส่ครบหมดอะ ไรเฟิล1 cannon 1ครับผม สองกอง ใส่แล้วไปไหน ขึ้นรถครับผม จบไปฮะ ถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ย ตัวของ ไอ้เจ้า เนี่ยฮะ มันต้องใส่กับรถคันนี้ ก็คือ Hekaton Land Fortress ครับสองคัน เนี่ย อีกสองกองก็ใส่อีกสองคันนะผม เราก็เอารถนำวิ่งเลยฮะ10 นิ้ว แล้วก็ปล่อยลงมาแล้วก็ยิงครับผม มันดู easy จังวะ ใน patch 10 Edition เนี่ย ถัดมาครับ Thunderkyn พูดไปแล้วฮะก็คือตัวนี้ อย่างที่บอก ยิงรถถังก็ได้ ยิงคนก็ดี เก่งมาก ๆ ที่สำคัญครับ 6 ตัว 150 แต้ม โคตรเก่ง ผมว่ามันเก่งกว่า Aggressor อีกนะ ไม่ต้องมี buff ไอ้ Devoted Disciple ก็เก่งครับผม ของดีฮะ แล้วก็ Bokin ไอ้ Thunderkyn เนี่ย อีก 2 กองก็ 75 แต้ม 2 กองครับผม 150 แต้มเท่ากัน เอามากระจายกำลังกันนะครับ จากนั้นครับ Bretonnia Berserker ตัวนี้ เอาไว้ขัดลาบเขาที่เป็นพวกทหารเดินเท้าผม ไอตัว Bretonnia Berserker เนี่ย Berserk เนี่ยไม่ใช่ Berserker มันได้ Feel No Pain 5บวกเป็นของมันหลักอยู่แล้วครับ แล้วก็อาวุธมีเรื่อง 2 อย่างคือเป็น maul ก็คือน่าจะเป็นเหมือนกับ อาวุธที่มันไม่มีคมอ่ะ แล้วก็เป็น axe ครับผม กองหนึ่งกองละ 5 ตัวนะฮะ กองหนึ่งเลือก maul อีกกองหนึ่งเลือก axe ครับผม เพื่อปรับการใช้งานกับศัตรูที่ต่างกัน แล้วก็มันสามารถปาระเบิดใส่ศัตรูได้ด้วยคือ 5 ตัวเนี่ยมันปาไอ้ MOAB grenade launcher ได้ศัตรูที่โดนเข้าไปครับจะ-2 move characteristic -2 advance ก็-2 ชาร์จครับผม แปลว่าถ้าเกิดคุณกลัวเขาจะชาร์จเข้ามาเนี่ย ไอเนี่ย ไปขวางแล้วปาระเบิดควันใส่ เฉพาะ infantry นะ monster vehicle ไม่นับนะครับ แค่นี้ก็ดีแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดมันตายก่อนสู้ ทอยสิD6หนึ่งลูกครับผม ออก4บวกสู้ต่อได้ ไม่ต้องเอาจากสนามอะสู้เสร็จค่อยตาย โอ้กี่แต้มนะ เดี๋ยวดิทำรีวิวเองงงเลยเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋อ5กอง100แต้ม กองละ5ตัว100แต้มก็ถือว่าสมราคาอยู่ สุดท้ายครับ Hearthkyn Hernkyn ใช่ไหม Hernkyn Pioneer ผมอันนี้มาเพื่อหลอยหลังครับ หลักๆเลยคือมันเอาไปสู้ผู้แบบตัว stealth ได้ดีครับผม มี Ignore Cover ถ้ายิง stealth ครับ บวก1 hit roll ดีตรงนี้แสบๆเลย แล้วก็มันสามารถ flanking ได้ flanking คือว่า เมื่อจบ turn ฝ่ายตรงข้าม ถ้ามันอยู่ห่างจากสนาม ขอบสนามไม่เกิน 6 นิ้วนะฮะ แล้วก็ไม่ติดกับตัวศัตรูไม่ติด engagement อะไรเนี่ย มันสามารถออกจากสนามแล้วกลับเข้ามาใหม่ได้ แปลว่ามัน deep strike ไม่ใช่มัน reinforcement ได้เรื่อยๆ ป่วนได้ตลอดเวลาครับผม ใส่เป็น Hylas ก็คือปืนนี้ Hylas Rotary Cannon ครับผม 24 นิ้ว sustain hit 1 6 นัดครับ 4บวก to hit 4บวกก็ไม่เลวครับผม strength 6 ดี AP -1 damage 1นี่กองป่วนนะ กองป่วน ใส่มากี่ตัว 3 ตัว 90 แต้มครับผม ถูกมากๆ เข้าเข้าออกออกครับ ป่วนดีมากๆ ผมเคยโดนตัวนี้ยิงมาแล้ว โอเค ถัดไปเรื่องยานพาหนะบ้างครับ ก็คือ 2 คันที่พูดไป เอาคันนี้ให้เคลียร์ไปเลยแล้วกัน คันแรกครับ Hekaton Land Fortress ครับผมวันนี้ทำอะไรได้ ก็อย่างที่บอกไปคือขนพวกแบบไอ้แก๊งเนี่ย ไอ้ Hex Warrior หนึ่งกอง แล้วก็ Thunderkyn หนึ่งกองครับ Warrior สองกอง Thunderkyn หนึ่งกองรวมเป็นสามกองเราใส่สามคันเห็นไหม ก็พอดีครับผม งานง่ายครับผม วิ่งไปปุ๊บ embark ปล่อยลูกปล่อยคนในรถลงมา เอารถยิงก่อนเพื่อให้เราได้รับ buff +1 to hit แล้วก็ไม่ใช่ ได้รับ buff reroll wound roll ผมจำผิดกับ Judgment ไม่ใช่บวก1 to hit นะ คือเอา unit เราเนี่ย จะเป็นแก๊งของ Hearthkyn Warrior 10 ตัว หรือเป็น Thunderkyn 6 ตัวก็ตามเนี่ย อยู่ในรถเราวิ่งไปเลยปื๊ด10 นิ้ว 10 นิ้ว 10 นิ้ว embark คือปล่อยตัวลงมา จากนั้นครับเอารถยิงก่อน รถยิงเป้าไหนโดน รถไอตัวนั้นนะครับ จะโดน เวลาเราตัวที่เราปล่อยจากรถลงมายิงเนี่ยเหมือนยิงตามยิงซ้ำเข้าไปเนี่ย จะได้รับ buff reroll wound roll ครับผม ซึ่งดีมากๆ มันคือ Oath of Moment นั่นแหละ แล้วก็ตัวรถครับใช้เป็น SP Conversion Beamer Bolt Cannon แล้วก็ Scanner ครับผม SP Conversion Beamer ครับ ปืนนี้แปลกนิดนึงคือว่า ถ้ายิงศัตรูที่อยู่ในระยะเกินกว่า 12 นิ้วครับผม คืออยู่ห่างจากเราไปเนี่ย ออก4บวกเป็น Critical Hit และไอ้ปืนของมันครับ Sustain Hit D3 ยิง 2 นัด ออก4บวกคือ Critical Hit ถ้าเขาอยู่ห่างเกิน 12 นิ้วนะ แล้วคุณดูดิ Strength 10 อ่ะ AP -2 damage 4ครับ ว้าว อย่างแรงครับตรงนี้ เป็นความสามารถของมันนะ conversion ยิ่งไกลยิ่งแรง Sustain Hit D3 แปลว่าถ้าเกิดใน2ลูกนี้ติด Sustain Hit ทั้งคู่เนี่ย D3 ก็บวกไปอีกอย่างละหนึ่งก็อาจจะโดนสัก 4 ลูกโดยประมาณนะ ค่อนข้างน่ากลัวอยู่ปืนแบบนี้นะฮะ ใช้เป็น Conversion Beamer 1 Bolt Cannon Bolt Cannon ก็คือเดี๋ยวนะTwin Bolt Cannon 36 นิ้วครับผม Sustain Hit 1 แล้วก็มี Twin Link Scanner ใส่ไปอ่ะเพื่อที่ว่าอาวุธที่มันใส่อยู่เนี่ย Ignore Cover แปลว่าถ้าเกิดเขาแบบหลบหลัง Cover ได้ save +1ไม่ได้ครับผมอันนี้ Ignore Cover ด้วย ถัดไปครับสุดท้ายผมซากิชา อันนี้คือเมื่อ unit ครับ disembark จากรถคันนี้ ถ้าเกิดรถคันนี้เนี่ย advance มาใน turn นี้ครับ มันจะนับแค่ว่า คนที่ disembark ลงมาเนี่ยทำการ normal move เท่านั้น และไม่สามารถชาร์จ turn นี้ได้ แต่ว่าคุณสามารถทำอะไรก็ได้เหมือนกับคุณ move ธรรมดาคือ คุณเดินโคตรไกลอ่ะ 12 นิ้วเสร็จปุ๊บ advance อีก 6 สมมติได้สัก 3 บวกอีก 3 นิ้ว disembark ลงมา ไกลอีก 3 นิ้วครับผม ชาร์จไม่ได้แต่คุณยิงโคตรไกลนะฮะ ซึ่งก็บอกได้เลยว่า ไอเนี่ย ใส่เป็น missile launcher ครับผม อันนี้ 24 นิ้ว ข้อดีคือเลือกได้ว่าถ้ายิงลูกเดียว strength 9 AP -2 damage 6 ถ้ายิงแบบ blast D6 ครับผม สมมติว่าคุณยิงพวกแบบ Tyranid เนี่ย ทอยเต๋าปุ๊บออกมา D6 ออก4เงี้ย blast ก็มี 10 ตัวบวกอีก 2 เป็น 6 นัด 6 นัดที่ strength 4 AP 0 damage 1ก็โอเคทำไมโอเคล่ะ คุณดูแต้มดิ คันละ100เองอะ รถคันละ100อะมีอะไรไม่ดี stat เยี่ยงนี้ครับผม อ๋อแล้วก็เริ่มเกมมัน scout 6นะฮะ คือ เข้าเกมปุ๊บ ดื้อไปอีก 6 นิ้วได้ครับผม อันนี้ก็เรียกว่าแสบอยู่คือ ถ้าเกิดมีก่อนที่ต้องการจะแบบไปบวกเขาง่ายๆนะฮะ ต้องการจะเข้าไปชิดเขาเนี่ย ไอเนี่ยส่งได้ โอเคครับนั่นนี่ก็คือทั้งหมดของ League of Votann 2,000 แต้มนะครับ เป็นทัพตัวอย่างที่ผมรู้สึกว่าไอเนี่ยมันโอเคเลย แล้วก็ได้ใช้คันนี้เยอะๆด้วยผมชอบรถถัง ใครที่อยากเล่น Votann ลองดู list นี้ได้ อาจจะปรับแต่งเอารถออกหน่อยหรือใส่ตัวละครเพิ่มหน่อยแล้วแต่ชอบเลยครับ ก็เป็นว่าจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทาง Legendary War Game ด้วยที่ support คลิปนี้ของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ทัพอะไรดีล่ะ 2,000 แต้มห้องต่อไป ถ้าดูจาก meta ตอนนี้แล้ว ไม่ Tyranid ก็ต้องเป็น ใครอะ Orc ไหม หรือยังไง มาคอมเมนต์ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ ข้างหน้าทำอีกทีอีก 2-3 วันเป็น 2,000 แต้มเช่นกันนะผม แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ